ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ไปซื้ออะไหล่รถให้ลุงเสือนะคะ FC พุ้นลุงเสือกับไถนาอยู่พุ้น ป้าสากลับมาแล้วนี่ก็ได้ปุ๋ยมาใส่กล้าแล้วพี่น้อง 100 <laughs> ซื้อปุ๋ย 100 น่าจะได้ประมาณ 3 กิโลนะคะ ใส่อ้อยไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวได้เงินค่อยซื้ออีกนะคะ ก็หิ้วน้ำให้ลุงเสือก่อน โอ้ ลุงเสือไถอยู่พุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมาน้อยข่อย มันย่างนำก้นลุงเสือตลอดเลย ลืมถอดกุญแจรถ แดดก็บ่เอาหมวกก็บ่ใส่เนาะลุงเสือ แดดป่านนี้ เอาน้ำมาส่งลุงเสือนะคะ ขับรถไถ ขับรถไถลงมาหิ้วกระติกน้ำมาด้วยไม่ได้นะ ก็ทิ้งไว้อยู่เทิงเชอรี่รถพุ้นละ ป้าสาก็เลยหิ้วมาให้ก่อน โอ้ย คันนาก็ได้ ทั้งสูงทั้งใหญ่ เอาอะไหล่รถมาให้ลุงเสือดูนะ ที่ซื้อมา ว่ามันถูกหรือเปล่านะคะ โอ้ ไถได้หลายเติบแล้ว เหนื่อย พักก่อนนะคะ FC เฉพาะล็อกนี้มันก็น่าจะเกือบ 2 ไร่พุ้นละพี่น้องเอ้ย ว้าย เดินกว่าจะถึงพี่น้องเอ้ย เมื่อย หิ้วกระติกน้ำด้วยนะคะ โอ้ มันมีน้ำแล้วไหนี้นะคะ พอดีไถบ่มไว้พุ้นนะ ข้าวก็ได้เนาะ รถเกี่ยวปีนี้นะคะ ข้าวหล่นมากๆ เลย เจ้านี้เนาะ ไม่ใช่เจ้าประจำที่ป้าสาเคยจ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นของเจ้าใหม่ ที่เขามาเกี่ยวนาติดกันนะคะ ก็เลยติดต่อเขาเจ้าเกี่ยวต่อเลยพี่น้อง แต่ว่าข้าวหล่นมากๆ เลยนะ เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของรถเพิ่นไม่ได้เกี่ยวนะคะ เพิ่นมีลูกน้องเนาะ ลูกน้องเป็นคนลาวนะ FC เกี่ยวข้าวหล่นหลาย ดูนะคะ ตรงกลางนะมีแต่ข้าวนะ ที่มองไปเขียวๆ นะคะ นี่พอฝนตกนะ มันก็จะแตกขึ้นนะคะ เป็นข้าวหวานได้เลยนะคะ โอ้ย มื้อนี้แดดพี่น้องเอ้ย ป้าด ลุงเสือหมวกก็บ่ใส่ ไถนาตากแดดแมบๆ ไฮ่ใหญ่พร้อม ตัวนี้เสร็จก็เกือบเสร็จนะคะ FC เหลือลงไปนี่ก็ประมาณสามแถวนะ อีกสามแถวนะคะ ตัวนี้เป็นแถวที่สี่นะคะ ทางใต้มาขี้หินพี่น้อง ได้ดำดีแต่ไฮ่นี่แหละค่ะนะ เพราะว่าแบ่งกันทำนะ กับป้าออนนะคะ ป้าออนก็เพิ่นก็เลือกเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากทำช่วงกลางๆ นะคะ ที่ตรงที่มันมีน้ำแล้วก็มันทำง่ายนะคะ ลุงเสือไปก็ไม่ใช่คนยากเนาะ ก็ให้เพิ่นเลือกทำเอานะคะ ลุงเสือก็ทำส่วนข้างบนกับข้างล่างนะคะ เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นหินนะคะ ดำยากพี่น้องเอ้ย คอยงมคอยปักไปนะคะ ข้างล่างเนาะ ส่วนข้างบนก็มันเป็นที่สูงนะคะ น้ำไม่ค่อยถึงนะคะ ที่เราทำนะคะ เฮ็ดไปนี่แหละ อ้าย ฮ้อนลุงเสือเอ้ย ป้าสาก็ไม่ได้ถือ ก็บ่ได้เอามาคือกันหมวกก็ได้ เพราะว่าขับมอไซค์ป้าสาก็ใส่หมวกกันน็อกนะคะ ไม่ได้เอาหมวกใส่กันแดดมา ฮ้อนคักลุงเสือเอ้ย จอดรถไถไว้พู้น เชอรี่รถนะคะ จอดไว้ทางนู่นเลย เพราะว่าไถตัวนี้เสร็จลุงเสือก็จะขึ้นไปข้างบนไม่มีน้ำ ไม่รู้ลุงเสือจะไถหรือเปล่านะคะ ก็จะหาไถแต่เฉพาะตรงที่มันมีน้ำบ่ เพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันไถยากนะ FC หญ้ามันเยอะนะคะ คนมันจะเหนื่อยนะ มันคัดเนาะ ก็นู่นแหละ ตรงไหนไถได้ลุงเสือก็จะไถไปก่อน จะไถตรงแต่ที่มันมีน้ำก่อน โอ้ย หมาน้อยเอ้ย จะแม่นดุ จะแม่นแล่นนำก้นเนาะ บ่ยอมอยู่ซื่อๆ เลย <laughs> จะแม่นแล่นนำเจ้าของคักแน่ พู้นน่ะ มันบ่นอนบ่อยู่เลย ขยันแท้ๆ ก็เหมือนเด็กๆ นะ FC เนาะ ตอนเด็กๆ ก็ขยันนะคะ พอโตมาก็ขี้คร้าน บ่อยากเฮ็ดเด้บาดนี้ ตอนเล็กๆ โอ้ย พ่อแม่ไม่ให้ทำนี่ ขยันทำ ได้หมากเงาะมาฝาก แนวกินเที่ยงก็คงจะเป็นแกงปลาเมื่อเช้านี่แหละพี่น้อง เมื่อเช้าป้าสาก็กินปลานะคะ ราดพริกเมื่อคืนนะคะ แถวนี้มันมีน้ำ พุ้นนะ ข้าวเด้นี่พี่น้องเอ้ย เขียวๆ นี่ ข้าวที่มันแตกขึ้นมานะคะ ข้าว เม็ดข้าวที่มันหล่นนะคะ โอ้ หมวกกะบ่เอามาใส่เนาะ จอด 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 กินน้ำก่อน กระติกน้ำก็เอาไว้ไกลอุบาทว์ มาเบิ่งดูแม่นอยู่บ่ หมวกก็บ่เอามาใส่ แดดฮ้อนปานนี้ โอ้ สายกำเลี้ยว ถูกอยู่บ่ มันถึงอยู่บ่ล่ะ 140 <laughs> ได้แล้วอะไหล่รถ โอ้ อันนี้เจ้าเอาเชือกมัดนะบ่
นี่ นี่ดิ
บ่ โอ้ มันสองอันบ่
สองด้านตัว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ้าว เฉพาะเขาถามว่าจักเส้น <laughs> เจ้าก็บอกบ่รายละเอียดเนาะ งานข่อยก็เอามาเส้นเดียวตัว
ก็มันขาดเส้นเดียว
บ่ บ่รู้แล้วเฮ้ย เฉพาะเขาถามว่าเอากี่ มันก็มีลม เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ โอ้ ย่างไปบ่ได้แล้ว ไฮ่เพิ่นมีน้ำเนาะ ฝนเซาตกก็แห้ง น้ำก็ได้เนาะ
อ๋อ ยาสูบ
พุ้นน่ะ เข้าก็ได้ รถเสี่ยวตัวนี้
ใจทั้งหลาย มันก็หลาย
เออ บ่เป็นดอกรถเสี่ยวเจ้า เหี่ยมันครึ่งต่อครึ่ง แต่เกี่ยวมาบ่ทันได้เห็นรถผู้ใด สะออนหญ้าพี่น้องเอ้ย ผู้ใด หญ้าหลายคัก พุ้นน่ะ หญ้าพันธุ์นะคะพี่น้องเอฟซี พุ้นน่ะ โอ้ย หนาตึดปึดเลย ลุงเสือสตาร์ทเครื่องลุยต่อ ตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มนะคะ FC คือฝนสิตกนะคะ เมื่อกี้ยังแดดเปรี้ยงๆนะคะ อ้าว ตรงนี้ผัดมีน้ำ แถวนี้มันจะลึกนิดนึงนะคะ FC เวลาดำต้องหากล้าที่มันยาวๆนะคะ เดี๋ยวฝนตกค่อยให้ลุงเสือเอาปุ๋ยมาหว่านกล้านะคะ ซื้อมาแล้ว 100 ปล่อยไว้เนาะ หว่านไว้บางๆนะคะ เพราะว่ากล้ามันก็ได้ 10 กว่าวันแล้ว 10 กว่าวันแล้ว แล้วก็ใส่ปุ๋ยได้เนาะ ถ้ามันมีน้ำ เพราะว่าถ้าฝนตกมีน้ำก็ประมาณกลางๆเดือนเราก็จะถอนดำได้นะ FC อันนี้ก็เป็นตะกร้าอีกตาหนึ่ง แต่ลุงเสือน่าจะไม่มาตกนะคะ เพราะว่าตานี้ถ้าตกต้องตกก่อน ถ้าตกทีหลังแล้ว กว่าจะได้ถอนเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องซ่อมตะกร้าไปพร้อมเลย นี่ถ้าเราดำตานี้ก่อนเหมือนปีที่แล้ว เวลาเข้ามาซ่อมตะกร้าก็จะได้เหยียบข้าวเข้ามานะ FC เสียดายนะคะ ดำแล้วก็บ่อยากเหยียบ เพราะฉะนั้นลุงเสือบอกจะตกข้างบนหมดเลยนะคะ ก็ดูก่อนเนาะ ถ้าป้าแตนจะมาเอาไปดำนะคะ ที่จำปาดงก็มาค่อยมาเอานะคะ เดี๋ยวกล้ายาวนะคะ ป้าสาก็ตกเผื่อทุกปีนะคะ แต่ปกติเพิ่นก็ไม่ได้มาเอานะคะ เพราะว่าแถวนู้นนะคะ แถวบ้านสรศรีเขาเจ้าจะดำเสร็จก่อนนะ ดำเสร็จก่อนกล้าเหลือมันก็จะถอนมาขายให้นะ ไม่ถึง 100 มัดนะคะ นาป้าแตนนะ แสดงว่าลุงเสือหอยา <laughs> ที่พักลุงเสือนะ วันนี้ลุงเสือพักอยู่ข้างทางเลยนะคะ ลุยไถนาต่อ ป้าสาเอายาสูบไปให้เพื่อนก่อนเนาะ เสร็จแล้วป้าสาก็จะกลับนะคะ เพราะว่าวันนี้แอนก็โทรบอกมาให้ป้าสาไปรำนะคะ แล้วก็ขอบคุณเนาะที่ไม่ลืมกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ป้าสาก็ช่วงลงนานะ ก็จะไม่ได้ไป ไม่ได้ค่อยไปจำปาดงนะ FC เนาะ เพราะว่านะ ก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็วิ่งซื้อนู่นซื้อนี่ให้ลุงเสือนะคะ โอ้ ลมมาแล้ว ฝนสิตกแล้วบ่พี่น้อง เมื่อกี้อากาศยังร้อนอบอ้าวอยู่เลยนะ แดดร้อนเปรี้ยงๆ เลยเมื่อกี้ แต่ตอนนี้มันครึ้มแล้ว ดูก้อนขี้เมฆพี่น้อง เมฆขี้ฝน ปกติมันก็จะช่วงบ่ายๆ ถึงเวลานะ ช่วงบ่ายมันจะตกทุกวันนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ